อ่ะสวัสดีครับพบกับซิงกอมเช่นกันส่งวันนี้วันที่ สิบแปด เดือน แปด หกหก นะครับผมราคาก็ตามนี้เลยนะครับผมราคารวม ubox นะเบิกศูนย์ หรือถ้าลูกค้าส่ง ubox มาก็หักออกไปประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับผมเพราะว่า ubox แพงมาก อ่าประมาณนะครับ sub สิบนิ้วไว้คู่ ห้าหก sub แปดนิ้วไว้คู่ ห้าสี่ นะครับผมอ่าราคารวม ubox เบิกใหม่ เบิกศูนย์นะครับอันนี้ก็คือใช้ต่อแบตเตอรี่ แดงแดงบวกดำลบมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ช่องนี้เอาเหลือไว้เผื่อเราจะทำการต่อแบตเตอรี่ภายนอกอ่าแยกห้อง sub นะครับผมแยกห้อง sub ตรงนี้นะอ่า ใหญ่ๆแล้วก็มี port ด้านหลังแล้วก็มีไฟสี อ่าให้ด้วยนะครับผมประมาณนั้นเนาะ ไฟสีกว้างขึ้นเพราะว่าอ่าหักมุมพวก ดอกลำโพงเสียงกลางอะไรอย่างเงี้ยให้มันลดย่อลงอ่าเพื่อให้ห้องเสียงมันใหญ่ขึ้นให้ดูใสสว่าง ประมาณนั้นครับ ต่อไป test นะครับ นี่กลางแหลมนะ ดังดีมาก บี ซี ซี เอ เสียงก้องมาก อ่าเพราะมาก เสียงมันจะกังวานเป็นสเตอริโอนะอ่าเพราะว่าเป็นสเตอริโอแท้นะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็น mid low mid low ปรับอย่างนี้เอานะครับผมเนี่ย ช่วงนี้สองตัวเนี้ย อ่า อ่า ปรับลงสักนิดนึงประมาณนั้นเนาะเสียงจะเพราะขึ้น อ่าประมาณนั้น บ่ายสามอันนี้เที่ยง mid low ประมาณนี้ เสียงดังดีมาก อันนี้อันนี้เสียง low นะเสียง low ส่วนมากจะปรับสัก สามโมงเช้าสักเก้าโมงก็พอ อ่า เวลาอัด อันนี้กลาง กลาง กลางฮอน อ่าแล้วก็เบสนะครับต่อไปเบส อ่ะเก้าเก้า อ่า เบ็ดแน่นๆนะครับ